ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม เอามือแอดมินเดินทางมาวัด อ่าของอ่าปู่ธุดงค์เนาะอาจารย์ตีหาหนึ่งหาเนาะครับเนาะ ก็ยินว่าเลขเพิ่มเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วครับเนาะ ก็มารอชมบรรยากาศของกันเพิ่มเป็นตัวใด แอดมินก็จะได้มา ฟังเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะ เพิ่นฝันไหมไปให้เพิ่นสิจังใด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเข้ามารับชมรับฟังครับผม
แต่ว่าก็มาเพิ่ม เดี๋ยวมาเพิ่มมันอยู่
เพิ่มสี่หาหนึ่ง
อัดแล้วเตะ
ค่ะ
ยังครับ
ครับผมครับว่าเบิ่ง
แล้วค่ะ
ฮะ
แล้วอันละค่ะ
เอา เอออัดเรามันบ่
วันนี้ตัวเน้นๆเด็ดๆอยู่หม่องใดค่ะ
เดี๋ยว เน้นบ่ เน้นบ่หกสี่หนึ่ง
ค่ะ
หกสี่หนึ่งรักไม่ไม่นั่น ห้า สี่ห้าหนึ่ง
ห้าสี่กับห้าหนึ่งครับ
แมน
อืม
ตัวเก้าพระอาจารย์หกสี่หนึ่งบ่เจ้าค่ะ
หกสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม
ตัวเก้าหกสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่ง
กับหกสามหนึ่ง
อ๋อหกสี่หนึ่งกับหก
อืม
กับเจ็ดสี่หนึ่ง
สามหนึ่ง
นั่นละมันก็เท่านี้ละ มาเนี่ย
อืม
ล่างมันตัวเก้าเพราะว่าล่างหาย่างอยู่
สามหนึ่ง
ล่างตัวใดค่ะ
ล่าง ล่างหาย่างอยู่เอ่อ สามหนึ่งกับสิบสี่
สามหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
สามหนึ่งกับสิบสี่
อืม
ล่างเนาะอื
เออ
ม
ที่เหลือแล้วจะพากันซับเอา
นะครับ โค้งโค้งสุดท้ายครับ
มาเขียน โค้งโค้งสุดท้าย
ใช่
ครับผม แต่ก็เบิง พระธุดงค์อาจารย์ธุดงค์นะครับเนาะอาจารย์สีหาหนึ่งหา อ่าเพิ่นสิมาย้ำให้ตัวใด อ่า มีวันที่ยี่สิบแปดโค้งสุดท้าย นะครับเนาะ เพราะว่าย่าน พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ลืม ฝันดีว่าอาจารย์
ก็ ดีอยู่
อืม
ตัวเก่าเขียนลงน้ำอยู่เตะ
ครับผมเพราะว่ามันจะร่วมเลยนะครับ
เด็กรวมเลยเห็นบ่
ครับผมเพราะว่า <laughs> มัน ก็คือล่างกับเน้นสี่หนึ่งอาจารย์เนาะ
แม่นสี่หนึ่งกับสามหนึ่งเด้อ
เออสี่หนึ่งสามหนึ่งขึ้นลงแต้มหนึ่งเท่านั้น
ซุ่ม ซุ่มเจ็ดสี่หนึ่งกับยาถิ่ม
อืม
ครับผม
เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเพราะว่ามันขึ้นหน้ารถหน้ารถหลังให้แล้ว
อืม
เขียนอยู่บ่เจ็ดสี่หนึ่งมันสิหลายผลเนาะ
แต่ ตัวที่ตัวที่เน้น
ตัวอยู่ ตัวอยู่ตัวเก่านำ
เอาเอาตัวที่เน้นนะครับอาจารย์
ครับ เน้นเน้นเลยครับ
ครับ
อันตัวเพิ่มนี่มาแบบไหนครับอาจารย์เพิ่นมาบอกไม่บอกนี่จังใดคือฝัน
บอกไหม
จักจันเงียบแล้ว เอายางเขามาจักจันหอเงียบแล้ว
งวดที่แล้วก็ จะพุ่มนี่นะครับ
เด้อตามลูกศรนี่เด้อ
เพิ่นให้เนาะ ครับผม ก็พุ่มนี่นี่ที่ว่าเพิ่นให้เขาเนาะครับเนาะงวดแล้วเนาะ
ครับ
อ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อครับผม อ่า
ค่ะรถไปเพิ่งก็ได้ตั้งได้ก็ได้แต่ค่ะอาจารย์
นี่ก็ได้ครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวทีเดียว ไป
โอ้คือตัวนี้ก็คืออันมาแล้วครับ คือเน้นเลยแม่นบ่ครับ
อ่า
อืม เนี่ยแต่ว่านั่นเด้อเนาะเรียกก็อยู่ใกล้เคียงกัน
สี่ห้าหนึ่ง
ครับผม
หกสี่หนึ่ง
ครับผม
หกสามหนึ่ง
ครับผมแล้วก็
สามหนึ่ง
แล้วก็สามหนึ่ง
ครับแล้วก็หนึ่งสี่ครับอาจารย์
สามหนึ่ง สาม
อืม
ล่างนี่สามหนึ่งกับหนึ่งสี่
ให้ให้ไปตัดเอา
เออ
สี่ห้าหนึ่งหก
ครับ
ซับง่ายละถ้ากัน
สี่หนึ่ง
เออ
ซับเอา
สามหนึ่ง
ไปซับเอานะครับเนาะ
สามหนึ่งกับหนึ่งสี่เนาะค่ะ
หนึ่งสี่ไม่ได้เขียนนะ
หนึ่งสี่ปูบ่ได้เขียน
ก่อน
มาตัดเอาเนาะ
ก็ ตัดเอาครับไทยเรียกไทย
บ่ได้เขียนค่ะ
เพิ่นบ่ได้เขียน
ตัดเอาเพิ่นว่านี่นี่ตัดเอาตัวนี้เนาะ
อืมเขียนยังไงยังไง
ตัดเอานะคะสี่หนึ่งเย็ด ค่ะ
มั่นใจก็คือที่ลูกศรชี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ไว้มากะ จับเนาะค่ะทางนี้ก็เป็นแนวทางนะคะ
คุณเน้นจังหน่อย
แล้วก็เจ็ดสี่หนึ่งก็ยัดเทียมเด้อชื่อคลิปเก่าๆของอ่ะ ทุกค่าย ที่เราเบิ่งไปมันบ่ล่ะ
โอ้ที่ ครับผม
เออ
มันก็ลงท้ายปีหนึ่งคือเก่าเนี่ยเนาะ
อ่า
เออส่วนมากก็สิ
เปลี่ยนแค่ตัวหน้าเนาะ
หนึ่งเนาะ
จ้ะ
เปลี่ยนไปแค่ตัวหนาซื่อ
ลงท้ายหนึ่ง
ครับ
ข้างหลังนี่มันมีแต่หนึ่ง
อืม
มันบ่ล่ะ
ค่ะ
ครับผม สามหนึ่งสี่หนึ่ง
มา
ก็อย่าเตรียม
นี้
ตัวมันเลย
เพราะว่า ของมันมีขึ้นมีลงหรือจะเขาขายของนี่แล้ว
สี่หนึ่งหก
ครับผม
จะไปทิม
สี่หนึ่ง
อืม
หกสาม
เจ็ดสามหนึ่ง
สองคู่
หนึ่ง
นี่ก็อย่าทิม
ค่ะ
สามหนึ่ง
พิจารณาเบิ่ง
เออ
หนึ่งสี่
เนาะแก้วสามารถ
เพราะว่า
สี่หนึ่งนะครับ
จะจัดนะคะ
ถ้าไฟมักห้าน้อยก็ลองเบิ่งห้าน้อยลองเบิ่ง
มาลุ้นด้วย
อืมหมูแรง
อืม
มักเป็นบ่
นี่สิ
กันนะครับ
ซื้อห้าน้อยนั่นก็ได้นะคะ
อืม
น้อยก็ได้ห้าน้อยก็ได้
<laughs>
อาจารย์บอกว่าเจ็ด
นะคะ
เพราะว่ามันโค้งโค้งสุดท้ายแล้ว
สี่หนึ่งก็อย่าลืมนะครับเจ็ดสี่หนึ่ง
ครับผม
โค้งสุดท้ายเลยนะครับ
อ่า โชคผิดมาแล้วล่ะ
โค้งสุดท้ายแล้ว
ฝันดีอยู่มาอาจารย์ความฝันอาจารย์ให้จังใดฝันดีวะครับเป็นตา
ว่า ก็ ฮะ ฝันดีอยู่
นิมิตดีวะ
ก็ แต่ว่าฝันเห็นตาไอ้ซุ่ม เนื้อซุ่ม ซุ่มผู้หญิงแหม
หืม
ผู้หญิง
เออ
อืม ว่า
คือไม่แค้นที่ตัวเขาบ่ฮู้
ฮะ
นี่ไม่แค้น
ไม่แค้น
ต้นนี่บ่ครับ
เนี่ยต้นคูณเนี่ยไม่แค้น
โอ้ต้นแค้นวะคะนี่
อืม
ว่าจังไงจังว่าติดตัวบ่ตัว เขาเจ้ามาหา
แค้นคู
ฮะ
เดี๋ยวแล้วมาให้
โอ
โอ้เขาเจ้ามาห
้
โอ้เพิ่นมาให้ป่ะครับ
า
ต้นแค้น
ว่าให้ พุ่มต้นแขนเนาะ
โอ้นางไม้อยู่ในนี้
ว่าห้างมามาให้นะ
หือ
<laughs> นาง
ไหนบอก
คะตอนนี้เนาะ
ไม้บ่
ต้นงามเนาะค่ะเนาะ
เออ
เป็นนางไม้บ่ครับ
นั่นล่ะต้นแค้นอยู่ข้างหน้านั่น
มาที่พระอาจารย์กับตามตัวเลย้นะคะกับทางช่องทาง้ช่องเป็นเพียงแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะคะ
โอ บ่รู้จักแล ว อืม
ต้นแคนเนาะ
ก็คือเป็น เพิ่นอยู่นี่เพิ่นมาให้เพิ่นเพิ่นมากระซิบจังซี่บ่ครับ
แม่น แม่น
อืม
เพราะว่า อาจารย์บ่ลองเบิ่งนั่นอีกให้บ่ว่า อีหยังซั่นดอก ก็ความก็คือจังฝันคือจังอันนั้นทีเดียว ว่าซื้อหยังอาจารย์ก็จำบ่ได้
โอ้เพิ่นมีชื่ออยู่
บ่ แต่ว่าว่าว่าโอ้ยหนูก็อยู่กันข้างหน้ากุฏิอาจารย์นี่ล่ะเพิ่นว่า
อื
อืม
ม
ห้วยก็เห็นแต่ต้นแค้นเท่านั้นตัว
อยู่นี่ติ
เออนั่งมีมีอยู่ตินั่งมีอะ
<laughs> นั่งมีที่นั่งขนุนบ่
เออ
คือนางไม้บ่ครับ
เขาบอกง่ายๆก็
อืม
นั่งไม่แล้วผีนั่นล่ะ
นั่งไม่ครับอืม อยู่หน้ากุฏิที่เพิ่นว่า
อืม
หนูก็อยู่หน้ากุฏิอาจารย์นี่ล่ะเพิ่นว่าบ่ไกลบ่ไกล
อืม
ว่า
กลายเป็นต้นเอ่อ เป็นแฝดด้วยนะครับคล้ายๆแฝดเนาะครับเนาะ
แค่ต้นแค่ แต่ว่าขั้นแปดผู้นี่ก็แน่อยู่
ฮะ
มีอยู่นั่นล่ะ
เออเป็นต้นเดียวแล้วแยกออกมา
แยกออกมาต้นผู้
ว่า
แค่ เมื่อนั้นอาจารย์ว่าโอ้เบิดแล้วสิเฮ็ดสิขูดต้นแค้นนี่บ่เหรอว่าซั่น
เออ ว่า
นั่นล่ะของต้นแค้นเด้อ
อ
โอ้
แคนนะครับเนาะ
ื
แต่ว่าของปู่เฮาก็นั่นล่ะหกสามหนึ่งหกสี่หนึ่งนั่นล่ะของปู่เฮา
ม อืม
ปู่นาคแล้วก็ของปู่นาคราช
เป็นแนวทางจากพระธุดงค์นะครับ
แต่ว่าของอัน อันย่ายแค้นกะนั่นแหละตัวบนนั่นแหละ
นี่
เออ
หาซีหนึ่งนี่ที่ครับ
ห้าสี่หนึ่งโอ้ตัวไม้นี่
อืมของอ่า นางไม้
นางไม้
ค่ะเลขนั่งใหม่ห้าสี่หนึ่ง
อ่า ที่ว่าอยู่หน้ากุฏก็สิมีต้นนี้ตัวคนว่า
อืม
เนาะ
มันมีต้นเดียวแต่ต้นแค้น
ครับผม
อืม
อันเดียวกันนั่งย่างสิว่ามีอยู่ที่น้องย่าง
อืม นางงาม
นั่งย่างเนาะ
โอ้
เออ
มีไล่เลย
ผู้งามบ่อาจารย์เพิ่นมาหาล่ะผู้งามบ่
อืม
กับผู้ไข่อยู่
เพิ่นมาแปลงร่างผู้งามคือเป็นจังไดคือเป็นตาย้าน
เราผู้ยิ่งผู้ยิ่งผู้ยิ่ง
ฝันหรือว่านิมิตครับอาจารย์
ปั่นนี่เดียวเนี่ย
ฝันมันบอก
อืม อยู่หน้ากุฏเดี๋ยวเตี้ย
เออ
ผู้อยู่นากูอาจารย์นี่ล่ะ
อืม
ครับ
อืม
นางไม้เนาะ โอ้ยมาหาพระอาจารย์เลย
อืม
มาบอกเลขอีกต่างหากเนาะ
อืม อืม
แต่ว่า นั่นล่ะก็พากันเบิ่งเนาะอันซุ่มเก่าก็พากัน ไว้นำ
อืม
เป็นต้นแคนหรือว่า อืม
งามแล้วต้นแก้มเนาะ
นั่นล่ะมาโค้งสุดท้ายแล้วล่ะ
ครับผม
อืมต้นแคนนะครับ
ถ้ามันไป
อาจารย์บอกว่า
หลายมันก็หลาย
ครับ
สุด เก่าเก่ามันตัวใดนะบุญนี่
แก้มต้นแก้มหูโชคนะคะพระอาจารย์เป็นว่าหาสี่หนึ่งนะคะ
ชุดเก้ากับ คล้ายๆกันครับอาจารย์
ต้นแก้มต้นหนึ่ง
คล้ายๆกัน
หกสี่คือกัน
นะคะเป็นว่าอาจารย์ตี
หกสี่หนึ่ง
นี่ชุดชุดที่หายที่แรกอ่ะ
เออเกิด
กับสาม
งวดสอง งวดสองไอ้เพิ่นมาเพิ่มตัวหนาให้อีกบ่หึ
เป็นห้าสี่หนึ่งนะคะ
นี่หาสี่หนึ่ง นี่ นี่เก้าหกสี่ที่แรกก็หกสี่หนึ่งสามสี่หกสามหนึ่งที่เก้า
เออ เออแล้วก็เจ็ด
อ่า
มีมีอีกอยู่เด้
นี่คำนี้ใช่ครับโอ้โห
เจ็ดเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง
เออผมผม
ไม่อยู่เด้
ขึ้นไปหาอ่า
เห็นบ่
นี่คำนี้ครับที่ผมมาถ่าย
เออ
เดี๋ยวพี่น้อง
อ่าชุดเก่าคน
อยาก
ที่เพิ่นให้แต่ต้นคลิปพุ่นนะครับล้างเลขออกกับประมาณนี้
เด้อ ขอให้ ที่โชคมีลาภกันหาสี่หนึ่งค่ะ
นั่นล่ะ มันก็นั่นล่ะให้เบิ่งให้ลองเบิ่ง
ครับผม เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
เออแนวทางก็ซื้อ
อืม ไปรุ่นเบิ้ง
ว่าแล้ว
มีลาพูดเป็นบ่าวบอกขึ้นขึ้น
นั่งแค้นให้
นางแคน
สี่หาหนึ่งเนาะครับเนาะ
นั่งแค้น
สำหรับเลขเอ่ออาจารย์กับหกสี่หนึ่งใกล้ๆกันครับ
บอกซื้อก็เริ่มซื้อเลยเอิ้นแต่นั่งแค้น
นั่งแค้น
อ่าแก้ม
ก็เป็นต้นไม้อ่ะ
ที่มาพุดเลย
เอ่อต้นเดียวไม่แยกออกกันเนาะ
แต่ว่าต้นแปดก็ใช่อยู่
ว่า
อ่าคล้ายๆแบบนี้ครับ
นางแคนมาบอกเพิ่ม
อืม
มันถูกกัน
ครับผมเอ่อตาม
มาแน่ซื้อ
ตู้มเลยแหละ
ตามนั้นเด้อครับเด้อ
ซื้อซื้อ ซื้อซื้อก็ได้แล้วล่ะซื้อสิไปนั่นน้ำเฮานั่น
สำหรับแนวทางที่เพิ่น
ซื้อสิ
เด่นให้มื้อนี้คือ
เรียกว่า
ล่าสุดครับล่าสุด
เอาจะเอาอัด แต่ว่าอัด
นะครับเนาะเพิ่นเด่นให้เฮาตัวนี้ละ
ไม่ว่าสักทีแล้วครับ
ครับ
ตอนนี้มันติดตามช่องผมให้นะ
ก็คือเพิ่นเด่นให้ครับผมเพิ่นเด่นให้ตามนี้นะครับเด้อผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังกะ
นาคีพารวยเลยใคร
เพื่อเป็นแนวทางนะครับ
เนี่ยเห็นแล้ว
ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุดนะครับเนาะเอา
ไอ้ตอนนี้ไอ้
ผู้ใดเข้ามาก็ขอบคุณขอบคุณ สำหรับการติดตามนะครับเนาะรับชมรับฟัง ขอให้โชคดี
ที่บ้านว่าสิเอาอัด
มีโชค นะครับกับที่นี่ก็ล่างสามหนึ่งสี่หนึ่งเนาะ
เมื่อวานไปเจอ
หกสี่หนึ่งหกสามหนึ่ง แล้วก็นางแค้นมาให้
บ้าน
หาสี่หนึ่งครับผมตามนั่นครับผม เอา เนาะ
เข้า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 สิได้เป็นแสนบ่ล่ะบ่อาจารย์
บรรยากาศ นะครับตามนั้นครับ
แสน
ใครเข้ามารับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ
จากทางยูทูบเขาก็สิบ่ซอย เอ๊ะสิดอก
คลิปนี้สวัสดีครับ